ถ้าเราอายุสักประมาณ สี่สิบ นะครับ เราอยากจะขับฮาร์เลย์สักคัน เราต้องรออายุเท่าไหร่ สี่สิบสาม เลยเหรอ ถึงจะซื้อ bigbike มาขับได้ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Pit Start และนี่คือรายการ Road มอเตอร์ไซค์ อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงใบขับขี่ bigbike ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีนี้นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้โอ้โหคุกรุ่นมากเลยนะ ก็ที่โพสต์โพสต์กันไปเนี่ย หรือที่แชร์กันไปเนี่ย เอาพูดตรงๆเนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่มันเป็นชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้ประกาศบังคับใช้นะครับ เหมือนก็แค่โพสต์ออกมาเฉยๆนะว่ามันมีประมาณไหน เท่าที่ได้ยินมาเนี่ยมันก็มีตรงบ้าง แล้วก็ไม่ตรงบ้างนะครับ แต่อะไรที่ผมรู้มานะครับ วันนี้เดี๋ยวจะเอามาแชร์กัน ข้อหนึ่งนะครับคือเรื่องที่ sensitive ที่สุดเกี่ยวกับใบขับขี่เลยนะครับ ก็คืออายุใช่ไหมครับ อายุเลย อันนี้เป็นอะไรที่แบบโหมันมันที่สุดแล้ว ตอนนี้นะครับการที่ที่เขาสรุปมา แต่ยังไม่ได้ confirm นะ เพราะยังมีข้อโต้เถียงกันอยู่นะครับ คือเรื่องอายุใช่ไหมเอ่อสมมุติผมอายุ ยี่สิบ นะครับ ผมไปทำใบขับขี่ธรรมดา สาม ปีนะครับใบขับขี่รถจักรยานยนต์นะ สาม ปี หลังจากนั้นถึงจะอบรมทำใบขับขี่ bigbike ได้ อันนี้คือที่ยังเป็นอยู่ตอนนี้นะ แต่มันมีอีกในกรณีหนึ่งครับ เพื่อนๆ ลองคิดสภาพถ้าเราอายุสักประมาณ สี่สิบ นะครับ เราอยากจะขับฮาร์เลย์สักคันหนึ่งแล้วหมายความว่าเรามีคุณวุฒิหรือวัยวุฒิหรือว่าวุฒิภาวะไม่เพียงพอเหรอ บางทีก็อาจจะไม่ใช่เสมอไปใช่ไหมเออ เพราะว่าโอ้โหอายุเราก็เยอะแล้วอะ อยากซื้อฮาร์เลย์มาขับเท่ๆสักคันหนึ่งกับเพื่อนๆอ่ะโอ้โหคงไม่ได้ขับเร็วหรอกนึกออกปะ แล้วเราต้องรออายุเท่าไหร่ สี่สิบสาม เลยเหรอ ถึงจะซื้อ bigbike มาขับได้ใช่ไหมมันก็เลยยังมีข้อถกเถียงกันอยู่นะครับ ก็เลยมีบางตอนนี้เขากำลังยื่นกันอยู่ว่า เอ้ย อายุ ยี่สิบสี่ไหมให้เป็น ยี่สิบสี่ เป็นต้นไปนะครับ ถึงจะทำใบขับขี่ bigbike ได้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับ ควรที่จะอายุเท่าไหร่นะครับ ในการทำใบขับขี่ bigbike คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยเนาะ มันก็จะมีอีกในกรณีหนึ่งนะครับ การที่จะทำใบขับขี่ bigbike ได้เนี่ย ต่ำที่สุดเนี่ยก็คือ สิบแปด บวกไป สาม ปีก็คืออายุ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม อันนี้คือ at least ต่ำที่สุดแล้วเนาะ แต่ข้อสองครับ มันยังมีทางลัดสำหรับการขับใบทำใบขับขี่ bigbike อยู่ นั่นก็คือการที่เราไปเรียนอบรมฝึกอบรมกับ กับสถานฝึกอบรมต่างๆของ Yamaha Honda บี เอ็ม Ducati อะไรก็แล้วแต่ที่เขามีฝึกอบรมการขับขี่ปลอดภัยหลักสูตรรถจักรยานยนต์ bigbike นะครับ อันเนี้ยแล้วในในระยะเวลา สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติเนี่ย นั่นเขาก็จะออก certificate ให้เราสามารถทำใบขับขี่ bigbike ได้แล้วนะครับ โดยที่ไปขนส่งนะครับ แล้วก็อบรมอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ ในเรื่องของน่าจะเป็นเรื่องของพวกจริยธรรมอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ เพราะว่ามันก็เหมือนที่เราเข้าไปอาจจะไปทบทวนเรื่องของกฎระเบียบกฎจราจรนะครับ แต่ bigbike เนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องของเอ่อความความเร็วในการขับขี่เรื่องของจิตสำนึกบาบาแล้วแต่นะครับว่าเขาจะกำหนดอะไรบ้างใช่ไหม แต่ทีนี้ครับมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปมันก็มีข้อหนึ่งนะครับที่จะเป็นเหมือนผ่อนปลนได้นะครับก็คือเราต้องมี รถ bigbike ครอบครองนะครับสามปีเป็นต้นไปอันนี้ผมมองว่ามันเป็นสำหรับคนที่มีมี bigbike อยู่แล้วนะตอนนี้นะมี bigbike อยู่แล้วนะตอนนี้ต้องเป็นชื่อของตัวเองด้วยนะครับ เอ่ออย่างเช่นผมเนี่ยมีรถ bigbike ครอบครองอยู่แล้วประมาณสามปีใช่ไหมใบขับขี่ก็หมายความว่าผมก็ต้องมีใบขับขี่อยู่แล้วสามปี เอาจริงมันก็ไม่ได้ต่างกับ ข้อแรกเท่าไหร่นะครับมันเพราะว่ามัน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 ก็กว่าการที่เราจะมีใบใบขับขี่ได้การที่เราจะมี bigbike ได้เราก็ต้องมีใบขับขี่อยู่แล้วใช่ไหมก็สามปีกับผมว่ามันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับข้อมันเราต้องเป็นชื่อตัวเองด้วยใช่ไหมนึกออกปะการที่เราจะมี bigbike เป็นชื่อตัวเองได้เนี่ยก็ต้องบรรลุนิติภาวะก็คืออายุสิบแปดปีบริบูรณ์ขึ้นไปเนาะไม่ใช่แบบสิบหกเนี่ยอาจจะเป็นรถเล็กซื้อเป็นชื่อตัวเองได้โดยที่ผู้ปกครองต้องยินยอมนะครับแต่ว่า bigbike เนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่ได้นะการที่จะเป็นชื่อของตัวเองเนี่ยอาจจะต้องอายุสิบแปดปีขึ้นไปนั่นหมายความว่าสุดท้ายก็เป็นอายุยี่สิบเอ็ด บวกอยู่ดีนะครับก็ไม่ได้ต่างกับข้อแรกเท่าไหร่นะฮะแล้ว bigbike เนี่ยต้องมีขนาดความแรง ซี ซี เท่าไหร่ที่ระบุไว้ตอนนี้แต่ก็ยังไม่ได้ confirm นะทุกอย่างตอนนี้ผมพูดไว้เลยว่ายังไม่ confirm นะครับแต่ที่เป็นไปได้มากที่สุดเนี่ยก็มีเรื่องของอายุที่ว่าครอบครอง bigbike หรือว่าการฝึกอบรมการขับขี่ปลอดภัยกับศูนย์ฝึกอบรมต่างๆอันเนี้ยเกือบจะ confirm แล้วนะแต่สุดท้ายมันก็ต้องรอทางนั้นเขาประกาศแบบบังคับใช้ก่อนนะครับก็ คิดว่านะครับสี่สิบห้าแรงม้าขึ้นไปหรือมีกระบอกสูบเอ่อความจุเนี่ยสี่ร้อยซีซีขึ้นไปก็คือนับเป็น bigbike นะครับเพราะฉะนั้นเอ่อหลายๆรุ่นก็รอดตัวไปนะครับแต่ ก็ดีเหมือนกันนะครับผมผมเนี่ยอยากให้มันมีมาแล้วมีอยู่แล้วเพราะว่ามันคือการบังคับใช้เอ่อ สิ่งที่มันที่มันดีอะนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็ ต่างประเทศเขายังมีเลยนึกนึกถึงฝั่งยุโรปปะกว่ากว่าจะได้ขับตัวพันเนี่ยคือต้องมีอายุประมาณถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคือยี่สิบสี่อะไรอย่างนี้เลยนะถึงจะสามารถขับ bigbike ได้อย่างถูกกฎหมายที่นู่นเนอะประเทศไทยเนี่ยก็เช่นกันนะฮะก็พยายามทำทำตามแบบฝั่งยุโรปแต่ว่าสุดท้ายตอนนี้มันก็ยังไม่ได้ลงตัวทุกอย่างยังไม่ได้ confirm นะอยากไม่อยากให้เพื่อนๆรีบว่าแบบเฮ้ยที่นั่นเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้ที่นี่เขาแบบบอกว่าเป็นอย่างนั้นผมบอกว่าเป็นอย่างโน้น ยังไม่มีใคร confirm ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังที่จะร่างกฎหมายขึ้นมาอยู่ในข้อตกลงนะครับเพราะว่าสมมตินะครับลองนึกในมุมว่าถ้าเราเป็นผู้ประกอบการเนี่ยนะครับอย่างเช่นเราเป็นคนขาย bigbike นะฮะไม่ว่าจะแบรนด์อะไรก็ตามนะครับถ้าอยู่ดีๆเขามาบอกว่าอายุต้อง สามสิบขึ้นไปเนี่ย แล้วเขาจะขายใคร <laughs> นึกออกไหมมันก็อายุสามสิบขึ้นไปเนี่ยหลายๆคนก็ โหรอนานว่ะนะครับมันก็กลายเป็นว่าหมดโอกาสที่จะขายไปพอสมควรนะครับมันก็เลยจำเป็นต้องมาพูดคุยกันในหลายๆฝ่ายนะครับไม่ใช่ว่าแบบเออคนร่างกฎหมายจะเป็นแบบคนที่แบบไม่เคยขับมอไซค์เลยอะไรอย่างงี้ก็ก็ไม่ใช่นั่นก็ไม่อยากให้มองในมุมนั้นนะครับก็ไม่ได้มาปกป้องอะไรใครนะฮะแต่ก็ผมเชื่อว่าก็คงไม่ได้ออกกฎหมายมาเพื่อที่จะ บีบบังคับให้เราเดือดร้อนนะครับเขาก็จะมีกฎหมายได้เนี่ยก็คงออกมาเพื่อให้มันมีความปลอดภัยในชีวิตของเรามากขึ้นนะฮะทั้งเราแล้วก็คนที่เรารักแต่ที่ยังไม่มีตอนนี้ที่ผมก็อยากให้มันเป็นไปได้เนี่ยก็คือเฮ้ยในเมื่อมีใบขับขี่ bigbike แล้วเมื่อไหร่เราจะขึ้นทางด่วนได้นะครับ ใช่ไหม เออ bigbike มันควรจะขึ้นทางด่วนได้นะครับผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับคิดว่าอีกระยะยาวก็เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าผมก็เป็นคนใช้รถใช้ถนนทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์เนี่ยก็ยังเห็นอยู่นะครับว่าถนนที่เป็นทางด่วนผมว่าอันตรายมากๆนะครับกับ bigbike นะครับอย่างเช่น รอยต่อของทางด่วนยกระดับนะครับก็ ถ้าบิดแรงๆนะครับโอ้โหสะบัดมากนะครับแล้วก็มีโอกาสกระเด็นตกนะครับหรือแม้แต่เส้นทางด่วนที่ยาวๆอย่างเช่น เส้นกาญจนานะฮะก็ฝั่งฝั่งไหนวะฝั่งที่มันเป็นสุวรรณภูมิอะที่จะวิ่งไปที่จะวิ่งไปทางรังสิตอะนะครับก็ยังมีที่มันเป็นสะพานก็ไม่ได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเส้นนั้นก็ถือว่าดีที่สุดในในในตระกูลทางด่วนมั้งนะเส้นอีกเส้นหนึ่งที่ดีก็เส้นพัทยานะมั้งครับก็ที่เป็นวิ่งไปพัทยานั่นก็ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นที่ดีนะครับแต่ลองนึกสภาพถ้าเราไปวิ่งแบบ ถนนที่เป็นทางด่วนยกระดับเส้นถนนบางนาตราดอะที่เป็นข้างบนโอ้โหตายนะครับแม่งเด้งเด้งเด้งขนาดขับรถยนต์ยังเด้งเด้งเด้งเลยถ้าเป็น bigbike ก็คงกระเด็นตกลงมาข้างล่าง ก็ถนนประเทศไทยมันก็ยังไม่ได้ดีพอที่จะ ให้เอา bigbike ขึ้นไปบนทางด่วนเพราะแม้กระทั่งบนทางด่วนก็อาจจะยังไม่ได้ดีนะครับแล้วก็ก็อันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์นะครับก็เป็นหลักเกณฑ์ที่เขาเหมือนจะเตรียมที่จะ ร่างออกมานะครับว่าต้องมีข้อบังคับอะไรบ้างนะครับก็ยังไม่ได้สรุปไม่ได้ confirm แต่คิดว่าเร็วๆนี้นะครับเพราะว่า คิดว่าเขาน่าจะใกล้ที่จะบังคับใช้นะครับให้มีใบขับขี่ bigbike อีกข้อหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วถ้ามีกฎบังคับขึ้นมานะครับเมื่อไหร่ถึงจะต้องทำใบขับขี่ bigbike เท่าที่ได้ฟังมานะครับมีระยะเวลาให้หนึ่งปีนะครับก็อย่างเช่นหลังจากที่เขาบังคับใช้แล้วเพื่อนๆมี bigbike อยู่แล้ว ทุกอย่างพร้อมแล้วแต่ ยังไม่ได้ไปทำใบขับขี่เนี่ยเขามีเวลาให้ตั้งแต่ตอนที่ประกาศออกมาจนจนถึงหนึ่งอีกหนึ่งปีเนี่ยก็คือระหว่างเนี่ยให้รีบไปทำซะนะครับก็ อยากจะทำใบขับขี่ bigbike เหลือเกินตอนนี้ก็จะได้เอา